ด้วยชีวิตที่เร่งรีบในแต่ละวันอาจทําให้เราไม่มีเวลาแม้กระทั่งการเลือกรับประทานอาหารที่ดีอาหารจานด่วนฟาสต์ฟู้ดที่เต็มไปด้วยแป้งและไขมันกลับเป็นอาหารมื้อหลักสำคัญที่เราเลือกเสมอส่งผลให้เรามีน้ําหนักเกินไปจนกระทั่งการเป็นโรคอ้วนการรับประทานอาหารในปริมาณมากแต่กลับได้รับสารอาหารไม่ครบถ้วนทั้งห้ามู่ ล้วนแล้วแต่เป็นพฤติกรรมเคยชินที่ทำลายสุขภาพและก่อให้เกิดโรคต่างๆตามมาด้วยเหตุนี้จึงเป็นที่มาของผลิตภัณฑ์อาหารเสริมทดแทนมื้ออาหารพร้อมการควบคุมน้ำหนักซิ l เวที่มีส่วนผสมหลักประกอบด้วยสารเมอติโปรตีนเวโปรตีนซอยโปรตีนยีสโปรตีนนำเข้าจากประเทศสหรัฐอเมริกาผสานวิตามินและแร่ธาตุจากท้องทะเลหรืมากถึง70ชนิด พร้อมด้วยเส้นใยอาหารไฟเบอร์คอมเพล็กซ์ซิ l เวถูกนำเสนอในรูปแบบผงชงดื่มรสนมกล้วยเกาหลีมื้ออร่อยร้อมคุณประโยชน์จากสารอาหารครบถ้วนที่ช่วยเสริมประสิทธิภาพในการสร้างกล้ามเนือ้อส่งผลดีต่อระบบเผาผลาญพร้อมปรับสมดุลระบบขับถ่ายซิ l เวเพราะชีวิตที่ดีเริ่มต้นจากมื้ออาหารที่ดี